ภาพถ่ายจากเฮลิคอปเตอร์แสดงให้เห็นปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลางของสหรัฐหรือ FBI ที่นำกำลังเข้าจับกุมนายแจ็คเทเซราลูกจ้างกองกำลัง National Guard กองทัพอากาศสหรัฐวัย 21 ปี ที่บริเวณบ้านพักในเมือง North Dighton รัฐแมสซาชูเซตส์โดยภาพจากวิดีโอแสดงให้เห็นเจ้าหน้าที่พร้อมอาวุธครบมือเข้าควบคุมตัวชายคนหนึ่งซึ่งสวมเสื้อยืดสีเทากางเกงสีแดงก่อนนำตัวขึ้นรถอีกคันหนึ่งไป รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสหรัฐเมริก การ์แลนด์เปิดแถลงข่าวในเวลาต่อมาโดยยืนยันถึงการควบคุมตัว
I'm joined today by Deputy Attorney General Lisa Monaco and FBI Director Pat Bates.
และการจับ ตัวลูกจ้าง กองกำลัง National Guard กองทัพ อากาศสหรัฐวัย 21 ปีราย นี้ที่กระทรวงยุติธรรมของสหรัฐระบุว่า
Today, the Justice Department arrested Jack Douglas Teixeira
นายเทเซรา มีส่วนเชื่อมโยงกับ
in connection with an investigation into alleged unauthorized removal,
การเผยแพร่ข้อมูลลับ ด้านความมั่นคงแห่งชาติ โดยไม่ได้รับอนุญาต
retention, and transmission of classified national defense information. Teixeira is an employee of the United States Air Force National Guard. FBI agents took Teixeira into custody earlier this afternoon without incident. He will have an initial appearance.
สื่อนิวยอร์กไทมส์รายงานก่อนหน้านี้ว่าเทเซราคือสมาชิกกองกำลัง National Guard รัฐแมสซาชูเซตส์และเป็นผู้นำกลุ่มออนไลน์ที่ชื่อว่า Thug Shaker Central ที่แชร์ข้อมูลเกี่ยวกับปืน วิดีโอเกมส์ และมีมเหยียดผิว ซึ่งมีสมาชิกราว 20-30 คน โดยเชื่อว่ามีการนำเอกสารลับของเพนตากอนมาแชร์กันในกลุ่มนี้ ก่อนหน้านี้สื่อวอชิงตันโพสต์รายงานว่าสมาชิกในกลุ่มโซเชียลมีเดีย Discord เป็นผู้นำเอกสารลับทางการสหรัฐออกมาเผยแพร่ในกลุ่ม โดยบอกว่าตนเองทำงานให้กับกองทัพอเมริกัน และในการสัมภาษณ์กับสมาชิกคนหนึ่งของกลุ่มดังกล่าวกับ Washington Post แหล่งข่าวเผยว่าตอนแรกเอกสารเหล่านั้นถูกแชร์ในลักษณะของตัวพิมพ์อักษร ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นแชร์รูปภาพของเอกสาร
He had disagreed with several occasions, such as Waco and Ruby Ridge, over sharing of documents.
รายงานบอกด้วยว่ามีการหยุดแชร์ภาพเอกสารดังกล่าวในช่วงกลางเดือนมีนาคม หลังจากที่มีผู้นำเอกสารเหล่านั้นไปแชร์ต่อในกลุ่มหรือเซิร์ฟเวอร์อื่น สำนักข่าวรอยเตอร์ได้ตรวจสอบเอกสารที่รั่วออกมามากกว่า 50 ฉบับ ซึ่งถูกจัดอยู่ในชั้นความลับและลับสุดยอด แต่ยังไม่สามารถยืนยันความถูกต้องของเอกสารเหล่านี้ได้ โดยคาดว่าจำนวนเอกสารที่รั่วออกมาทั้งหมดนั้นอาจมากกว่า 100 ฉบับครับ
Good afternoon. We continue to review a variety of factors as it relates to safeguarding classified materials. This includes examining and updating distribution lists, assessing how
กระทรวงกลาโหมสหรัฐหรือเพนตากอนระบุว่าการปล่อยเอกสารลับครั้งนี้เป็นความผิดทางอาญาอย่างจงใจ
products.
โดยเนื้อหาในเอกสารลับที่รั่วออกไปนั้นบางส่วนพูดถึงศักยภาพและจุดอ่อนทางการทหารของยูเครน รวมทั้งข้อมูลเกี่ยวกับพันธมิตรของสหรัฐหลายประเทศ เช่น อิสราเอล เกาหลีใต้ และตุรกี ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนซึ่งอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนไอร์แลนด์และไอร์แลนด์เหนือเป็นเวลา 3 วันกล่าวว่าตนไม่ได้กังวลต่อการเปิดเผยเอกสารลับครั้งนี้มากจนเกินไป สิ่งที่ตนกังวลคือเอกสารเหล่านี้ถูกเปิดเผยได้อย่างไร แต่ไม่ได้ตื่นตระหนกมากนะครับ
I'm not concerned about the leakages, and I'm concerned that it happened.
หลายประเทศออกมาตั้งคำถามถึงความถูกต้องของเอกสารที่รั่วออกไป รวมทั้งอังกฤษที่ระบุว่ามีข้อมูลที่ไม่ถูกต้องอย่างมากในเอกสารเหล่านั้น เมื่อวันอาทิตย์สำนักนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูกล่าวถึงเนื้อหาส่วนหนึ่งในเอกสารที่ระบุว่าหน่วยข่าวกรองมอสซาดของอิสราเอลคือผู้ปลุกปั่นให้เกิดการประท้วงรัฐบาลอิสราเอล ขณะที่สำนักงานประธานาธิบดีเกาหลีใต้ชี้แจงในวันอาทิตย์เช่นกันว่าเกาหลีใต้มีแผนจะหารือกับรัฐบาลสหรัฐเกี่ยวกับประเด็นที่ปรากฏอยู่ในเอกสารลับที่รั่วออกมาด้วย นพรัตน์ชัยเฉลิมมงคล VOA Thai กรุงวอชิงตัน